วันนี้เราจะมาหาลิมิตของ x กำลัง 5 คูณด้วย x ลบด้วย 2 x กำลัง 5 คูณด้วย x ลบด้วย 2 นะคะ เมื่อ x ของเราเข้าใกล้ 5 เมื่อ x ของเราเข้าใกล้ 5 นะคะ เราก็มาเริ่มทันทีนะคะ เป็นวิธีทำลิมิตของฟังก์ชันที่อยู่ในรูปของ x กำลัง 5 คูณด้วย x ลบด้วย 2 เมื่อ x เข้าใกล้ 5 นะคะ ก็ดำเนินการเลยนะคะ เราจะหาลิมิตการคูณก็กลายเป็นแบบนี้ เป็นลิมิตของ x กำลัง 5 เมื่อ x เข้าใกล้ 5 นะคะ อันนี้เขากำลังจะคูณ เราต้องมีวงเล็บนะคะ ต่อไปก็คูณด้วยลิมิตของ x ลบด้วย 2 ลิมิตของ x ลบด้วย 2 เมื่อ x ของเราเข้าใกล้ 5 เวลาเราเห็นแบบนี้แสดงว่าเราจะมีก้อนหน้าคูณด้วยก้อนหลังนะคะ ก้อนหน้าคูณด้วยก้อนหลัง ดังนั้นเราก็หาค่าของลิมิต x กำลัง 5 เมื่อ x เข้าใกล้ 5 ได้เป็น x กำลัง 5 ได้เป็น 5 กำลัง 5 นะคะ คูณด้วยตัวนี้ก็ได้เป็นลิมิต x ลบด้วย 2 ลิมิต x ลบด้วย 2 ก็เป็น 5 ลบด้วย 2 เราก็ดำเนินการหาค่าของผลคูณได้ทันทีเลยนะคะว่ามีค่าเท่ากับ 9,375 9,375 สำหรับตอนนี้เราก็ได้คำตอบของโจทย์ข้อนี้เรียบร้อยแล้วนะคะว่าลิมิตของ x กำลัง 5 คูณด้วย x ลบด้วย 2 เมื่อ x เข้าใกล้ 5 มีค่าเป็น 9,375 นะคะ สำหรับวันนี้ก็เรียบร้อย